สามก๊กฉบับเล่ารวมๆเล่าโดยพีชร์ชิอิ EP ที่ 11 เจ้านายคนที่สองของกาเซียงก็คือเตียวซิ่ว เตียวซิ่วเป็นหลานของเตียวเจผู้เป็นนายทหารชั้นผู้ใหญ่ในวังซึ่งเสียชีวิตไปแล้ว ในช่วงเวลานั้นโจโฉสามารถตั้งตัวเป็นใหญ่ในเมืองหลวงแล้ว ครั้นเมื่อโจโฉเริ่มใช้อำนาจกดขี่ข่มเหงฮ่องเต้ เตียวซิ่วจึงคิดการร่วมกับเล่าเปียว เชื้อพระวงศ์ผู้ครองแคว้นเกงจิ๋ว โดยคิดจะทำการบุกพระนครเพื่อนำตัวฮ่องเต้ออกมาให้พ้นจากโจโฉ แต่โจโฉได้รู้ข่าวเสียก่อน จึงยกกองทัพมาปราบเตียวซิ่ว กาเซียงเห็นว่าสู้ไม่ได้แน่ จึงแนะนำเตียวซิ่วให้ยอมสวามิภักดิ์ต่อโจโฉ เตียวซิ่วเห็นชอบด้วย ครั้นเมื่อโจโฉได้พบกับกาเซียง โจโฉก็ชอบใจกาเซียงมาก เนื่องจากกำลังต้องการผู้มีปัญญามาร่วมงานด้วย โจโฉพยายามชักชวนกาเซียงให้มาอยู่กับตน แต่ว่ากาเซียงปฏิเสธ ยินดีที่จะรับใช้เจ้านายเดิม แม้จะไม่ใช่คนมีตำแหน่งใหญ่โต ซึ่งในระหว่างนั้น โจโฉดันมาทำเจ้าชู้ เอาน้าสะใภ้ของเตียวซิ่วซึ่งเป็นภรรยาม่ายของเตียวเจไปเป็นเมียน้อย ทำให้เตียวซิ่วโกรธมาก แต่ไม่รู้จะจัดการกับโจโฉยังไง กาเซียงซึ่งเป็นที่ปรึกษาจึงช่วยออกอุบายให้ โดยเสนอให้เจ้านายมีการจัดเลี้ยงกองทหารของโจโฉที่ค่าย ให้คนมอมเหล้าทหารอารักขาประจำตัวโจโฉ แล้วแอบเผาค่ายทหารของโจโฉเสียยับเยิน โจโฉต้องหลบหนีเพื่อเอาตัวรอด จนต้องสูญเสียทหารอารักขาประจำตัวคนโปรดที่เป็นผู้ช่วยป้องกันโจโฉให้ปลอดภัย การแก้เผ็ดครั้งนี้เป็นที่ถูกใจของเตียวซิ่วอย่างยิ่ง หลังจากนั้นเตียวซิ่วก็เปลี่ยนจากการอ่อนน้อมถ่อมตนต่อโจโฉกลายเป็นแข็งข้อไปโดยปริยาย หลังจากนั้นไม่นาน โจโฉจึงนำกองทัพกลับมาเพื่อล้างแค้นเตียวซิ่ว ทหารของโจโฉล้อมเมืองอยู่อย่างแน่นหนา โจโฉเดินสำรวจกำแพงเมืองด้วยตนเองอยู่3 วัน แล้วก็วางแผนจะเข้าตีกำแพงเมืองด้านที่ชำรุดผุพังที่สุด แต่โจโฉวางอุบายไว้ ทำทีสั่งเคลื่อนกำลังพลไปยังกำแพงด้านตรงข้ามที่จะเข้าตี กาเซียงอ่านกลศึกของโจโฉออกจึงวางแผนซ้อนกล โดยให้ชาวบ้านปลอมตัวเป็นทหารไปตั้งรับตามการเคลื่อนกำลังพลของโจโฉ หลอกให้โจโฉเข้าใจว่าเตียวซิ่วนั้นหลงกลแล้ว แต่สั่งให้ทหารจริงแอบซุ่มอยู่ตามแนวกำแพงเมืองด้านที่ผุพังนั้น เมื่อถึงเวลาที่ทหารโจโฉบุกเข้าตีเมือง ทหารของเตียวซิ่วที่ซุ่มอยู่จึงสามารถลอบโจมตีทหารของโจโฉจนต้องแตกพ่ายกลับไป เมื่อโจโฉต้องพ่ายแพ้ต่อเตียวเซี่ยวถึง2 ครั้ง จึงตัดสินใจถอยทัพกลับ ระหว่างที่โจโฉถอยทัพ เตียวซิ่วจะยกกองทัพตามตี กาเสียงนั้นได้ทัดทานเอาไว้ แต่เตียวซิ่วไม่เชื่อ กองทัพของเตียวซิ่วจึงถูกกองระวังหลังของโจโฉตีแตกกลับมา เมื่อเตียวซิ่วพ่ายแพ้กลับมาแล้ว กาเสียงกลับแนะนำเตียวซิ่วให้รีบกลับไปตามตีโจโฉอีกครั้งหนึ่ง เตียวซิ่วแม้เกิดความสงสัยในคำแนะนำ แต่ก็ยินดีทำตามคำแนะนำของกาเสียง ปรากฏว่าสามารถไล่โจมตีกองทัพของโจโฉเสียแตกยับเยิน สร้างความสงสัยให้แก่เตียวซิ่วเป็นอย่างมาก กาเสียงจึงเฉลยว่า ตอนที่โจโฉถอยทัพใหม่ๆย่อมต้องมีการป้องกันการตามตีของข้าศึก แต่เมื่อตีข้าศึกพ่ายไปแล้ว ภายในกองทัพก็ขาดความระมัดระวัง การไล่ตามตีครั้งที่สองไม่ได้อยู่ในความคาดหมายของโจโฉ ดังนั้นกาเสียงจึงประสบผลสำเร็จในการเข้าโจมตี ต่อมาเมื่อโจโฉกับอ้วนเสี้ยวจะทำศึกกันให้ถึงขั้นแตกหัก ต่างฝ่ายต่างพยายามเกลี้ยกล่อมนายทหารหัวเมืองต่างๆให้เข้ามาเป็นพวก กาเสียงแนะนำให้เตียวซิ่วเลือกไปเข้าเป็นพวกเดียวกับโจโฉ แม้โจโฉจะมีกำลังทหารน้อยกว่าอ้วนเสี้ยวมาก โดยให้เหตุผลว่า ประการแรกโจโฉมีตำแหน่งสูงอยู่ในวัง จะทำอะไรก็อ้างราชโองการได้ ขุนนางต้องปฏิบัติตาม ประการที่สองกำลังทหารของอ้วนเสี้ยวมีมากอยู่แล้ว ถ้าไปเข้าด้วยคงไม่ให้ความสำคัญ แต่กำลังทหารโจโฉมีน้อย หากทำความดีความชอบได้ก็จะเห็นความสำคัญมากกว่า เตียวซิ่วเห็นดีด้วย แต่ในใจก็ยังเกรงอยู่ว่าโจโฉจะไม่รับ เพราะตนเองเคยรบทำลายกองทัพของโจโฉมาแล้วถึง2 ครั้ง ข้างฝ่ายโจโฉนั้น ด้วยความอยากได้กาเสียงมาอยู่ด้วย จึงไม่ได้ใส่ใจเรื่องความขัดแย้งที่ผ่านมา และได้โอกาสดึงตัวกาเสียงมาจากเตียวซิ่วในที่สุด โดยโจโฉแต่งตั้งกาเซียงให้มีตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาอยู่ใกล้ชิด ส่วนเตียวซิ่วจะมีชะตากรรมเป็นอย่างไรนั้นไม่ได้กล่าวถึงไว้ ทั้งนี้อาจเป็นเพราะความซื่อสัตย์ต่อเจ้านายของกาเซียงซึ่งเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่ง นอกเหนือจากความเจ้าปัญญา ทำให้โจโฉอยากได้กาเซียงมาอยู่ด้วย ทั้งๆที่เคยเป็นเหมือนคู่อริ ต่อสู้กันมาก่อน ถ้าหากว่ากาเซียงทรยศต่อเจ้านายมาเข้ากับโจโฉตั้งแต่แรก โจโฉจะต้องเกิดความระแวงกาเซียง ว่าต่อไปภายหน้า กาเซียงก็อาจจะทรยศตนเช่นกัน จึงจะเป็นผลร้ายต่อกาเซียงเอง ความซื่อสัตย์จึงเป็นเสมือนทั้งเกราะป้องกันตัวและเป็นเสน่ห์ดึงดูดใจต่อผู้พบเห็น